เทียบไซส์ตัว บัวขาวตัวนิดเดียว เมื่อยืนข้างปีเตอร์เดนแมน
ก็ไม่รู้ว่าหลายคนจงเกลียดจงชังอะไรปีเตอร์เดนแมนนะครับ หลายคนก็บอกว่าเขาเนี่ยชอบต่อยลิ้นปี่ บางคนก็บอกว่าไม่คู่ควรกับบัวขาว ถ้าเกิดว่าจะดวลกันต่อยท้องกัน ซึ่งในความเป็นจริงตอนที่ปีเตอร์ดวลต่อยท้องกับคนอื่นๆเนี่ย คือเขาจะต่อยตรงไหน มันก็เป็นกติกาของเขาสองคนน่ะ คนที่ดูก็แค่ดูอะ ไม่รู้จะไปเกี่ยวอะไรด้วยกับเขา ส่วนถ้าเกิดปีเตอร์ดวลต่อยท้องกับบัวขาว มันเป็นคอนเทนต์ของปีเตอร์กับบัวขาว มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนอื่น ซึ่งก็ไม่ต้องไปแสดงความเกลียดชังอะไรเขา สรุปว่ามันเรื่องของเขาสองคนจะตั้งกติกากันยังไง ต่อยกันตรงไหนของบริเวณท้อง หรือเลือกได้ตามใจชอบ มันเรื่องของเขา ดูฟอร์มของปีเตอร์ ใครจะเป็นคนชนะ
พามาดูปีเตอร์ ร่วงไปทีหนึ่งแล้วเมื่อกี้ เนี่ยแล้วโดนหมัดนี้เข้าไปเนี่ย โอ้ต้องพักไปแล้วก็ขึ้นมาสู้ต่อตวัดแล้วตามด้วยหมัด ขวา low kick ตามด้วยหมัดขวาแทง แล้วก็ดึงกระตุก ถีบ เดี่ยอีกฝ่าย สูง190กว่าเหมือนกันนะ แต่ว่าจะ พลังจะสู้ได้ไหมเนี่ยดิ นี่แหละคือพลังของเขา
อย่างที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าบัวขาวน่าจะเป็นฝ่ายแพ้หากเทียบน้ำหนักตัวกันปีเตอร์น่าจะหมัดหนักกว่า หากสู้กันที่การต่อยท้องอย่างเดียว เห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือเปล่า และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็มส่วนนคร street fight 1 นาทีคู่นี้โคตรเดือด ผมซ้อมให้กับทั้งสองคนและทั้งคู่หมัดหนักพอกัน
นวมสีแดงก็คือภูหลังพระธาตุส่วนนวมน้ำเงินคือเกียร์ ราชภัฏ โอ้โหเริ่มถึงก็ใส่แบบ ต้องถอยร่อนไปก่อนแล้วจะใช้สเต็ปเท้าเนี่ยแต่ว่า เนี่ยภูมันถึงตัวเร็วมากครับเกียร์อัดลำตัวได้ทีหนึ่งแล้วก็โอ้ยดีดีกาดอย่างแน่นครับ ก่อนน่าจะต่อยรอบนี้เนี่ยผม อัดหน้าเขาแบบ จังๆไปหลายหมัดเพื่อให้เขากาดแข็งๆแล้วก็พอถึงวันต่อยเนี่ย ช่วยได้เยอะครับเพราะว่าดูการ์ดของเกียร์เนี่ยถ้าบล็อกไปอยู่แล้วเสร็จเลย แต่ภูนี่ก็เช่นกันครับแต่ภูจะฝึกนานกว่านะผมฝึกให้ภูเนี่ยก็ร่วมๆน่าจะ2 เดือน ช่วยกันกับพีมแล้วก็อีกหลายๆคนโอ้โห อัดไป อัดโอ้โหหมัดเนี่ยคือเขาถนัดระยะเนี่ยเขาชอบสู้ระยะประชิดครับแล้วก็ใส่ลูกหนักแบบเนี้ย ส่วนเกียร์เนี่ยปกติแล้วโอ้โหจะสู้วงนอกแต่ว่า โดนไล่จี้อะดิ เกียร์โอ้ยสวยหมัดนี้ของเกียร์ ภู โอ้ ต่างคนต่างไม่ยอมแต่ภูก็รัวหมัดจริงๆโอ้โหโดนจนได้ ยับ แล้วขวาโอ้ซ้ายสลับขวาส่วนเกียร์ต้องถอยร่นมาก่อน